สวัสดีค่ะ สำหรับวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้นะคะ จะเป็นการทบทวนเนื้อหาบทเรียนนะคะ เพื่อเตรียมตัวให้พร้อมในการสอบปลายภาคที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ ให้นักเรียนเตรียมหนังสือเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทบทวนพร้อมกันเลยค่ะ เรามาดูที่ข้อที่หนึ่งก่อนเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง ข้อใดเป็นการใช้ทักษะการวัดนะคะ โดยมีตัวเลือกให้สามตัวเลือกนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่ง บอกจำนวนผีเสื้อในสวนได้ ตัวเลือกที่สอง บอกความสูงของต้นไม้ได้ ตัวเลือกที่สาม บอกสีของดอกไม้ได้ นักเรียนคิดว่าข้อไหนที่เกี่ยวข้องกับทักษะการวัดคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ บอกความสูงของต้นไม้ได้นะคะ ข้อที่สอง การหาข้อมูลในข้อใดใช้ทักษะการสังเกตเพียงทักษะเดียวนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่ง บอกความกว้างของโต๊ะ ตัวเลือกที่สอง บอกสีของดอกไม้ที่เห็นได้ ตัวเลือกที่สาม นับจำนวนดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมได้ ทักษะการสังเกตก็คือ การใช้ประสาทสัมผัสนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งได้แก่ ตา หู จมูก ลิ้นนะคะ เพื่อค้นหาคำตอบของรายละเอียดต่างๆที่เราสังเกตเห็นนะคะ คำตอบข้อนี้คือข้อที่สองนะคะ คือการบอกสีของดอกไม้ที่เห็นได้นะคะ ข้อที่สาม ข้อใดใช้ทักษะการจำแนกประเภท ตัวเลือกที่หนึ่ง สุนัขสีดำมีสี่ขา ตัวเลือกที่สอง โต๊ะทำจากโลหะ มีความแข็งแรงมากที่สุด ตัวเลือกที่สาม พืชดอก แบ่งออกเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว กับพืชใบเลี้ยงคู่ ซึ่งการจำแนกประเภทนี้นะคะ คือการจัดกลุ่มสิ่งต่างๆ ออกเป็นหมวดหมู่นะคะ โดยใช้ความเหมือนกันหรือว่าความแตกต่างมาเป็นเกณฑ์นะคะ ข้อนี้ข้อที่ถูกก็คือ ตัวเลือกที่สามนะคะ พืชดอกแบ่งออกเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวกับพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ ข้อที่สี่นะคะ ข้อใดไม่ใช่วิธีการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ตัวเลือกที่หนึ่ง การเล่าเรื่องจากสิ่งที่เห็น ตัวเลือกที่สอง การคาดคะเนคำตอบ ตัวเลือกที่สาม การตั้งคำถามนะคะ วิธีการทางวิทยาศาสตร์นี้จะมี ห้า ขั้นตอนนะคะเด็กๆ ขั้นตอนที่หนึ่งคือการตั้งคำถาม ขั้นตอนที่สอง การคาดคะเนคำตอบ ขั้นตอนที่สาม การรวบรวมข้อมูล ขั้นตอนที่สี่ การวิเคราะห์ข้อมูล และขั้นตอนที่ห้า คือการสรุปผลนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ข้อที่ไม่ใช่วิธีการทางวิทยาศาสตร์ ก็คือการเล่าเรื่องจากสิ่งที่เห็นตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ ข้อที่ห้านะคะ ข้อใดเป็นการคาดคะเนคำตอบ ตัวเลือกที่หนึ่ง วัตถุใดบ้างลอยน้ำได้ ตัวเลือกที่สอง วัตถุที่ลอยน้ำได้น่าจะมีลูกปิงปอง กะละมัง และลูกโป่ง ตัวเลือกที่สาม ทดลองดูซิว่า วัตถุใดลอยน้ำ และวัตถุใดจมน้ำได้บ้าง การคาดคะเนคำตอบก็คือ เป็นการคาดคะเนคำตอบของคำถามต่างๆไว้ล่วงหน้านะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ข้อที่ถูกก็คือ ตัวเลือกที่สองนะคะ วัตถุที่ลอยน้ำได้ น่าจะมีลูกปิงปอง กะละมัง และลูกโป่งค่ะ ข้อที่หก ใครใช้เครื่องมือการวัดได้อย่างเหมาะสม ตัวเลือกที่หนึ่ง น้อยใช้ตลับเมตร วัดความยาวรอบเอว ตัวเลือกที่สอง กลอยใช้ไม้บรรทัดวัดความสูงของต้นไม้ ตัวเลือกที่สาม ก้อยใช้เครื่องชั่งสปริงแบบตั้งโต๊ะชั่งผลไม้ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ การใช้เครื่องมือการวัดได้อย่างเหมาะสม ก็คือตัวเลือกที่สามนะคะ ก้อยใช้เครื่องชั่งสปริงแบบตั้งโต๊ะชั่งผลไม้นั่นเองค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ การปฏิบัติเพื่อหาคำตอบจากสมมติฐาน ต้องใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในข้อใดนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ ทักษะการทดลอง ตัวเลือกที่สอง ทักษะการคาดคะเนคำตอบ ตัวเลือกที่สาม ทักษะการใช้จำนวนนะคะ สมมุติฐานก็คือเป็นการคิดหาคำตอบไว้ล่วงหน้านะคะ การที่เราจะหาคำตอบจากสมมติฐานเราต้องใช้ทักษะการทดลองนะคะ คือตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ ข้อที่แปด ข้อใดแสดงถึงลักษณะของบุคคลที่มีจิตวิทยาศาสตร์ ตัวเลือกที่หนึ่ง คุยเก่ง ตัวเลือกที่สอง ใจกว้าง ตัวเลือกที่สาม ช่างสังเกต จิตวิทยาศาสตร์ก็คือลักษณะความเป็นนักวิทยาศาสตร์ของบุคคลนะคะ ข้อที่ถูกต้องคือช่างสังเกตนะคะ ตัวเลือกที่สาม คนที่จะเป็นนักวิทยาศาสตร์จะต้องรู้จักช่างสังเกตนะคะ ข้อที่เก้านะคะ ถ้าแก้วตาต้องการตวงปริมาตรน้ำ แก้วตาควรใช้เครื่องมือชนิดใดนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่ง ถ้วย ตัวเลือกที่สอง แก้วน้ำ ตัวเลือกที่สาม กระบอกตวงนะคะ เครื่องมือที่ถูกต้องที่ควรใช้ในการตวงปริมาตรน้ำก็คือกระบอกตวง ตัวเลือกที่สามนะคะ ข้อที่สิบ การคิดคำตอบล่วงหน้าก่อนลงมือทำการทดลองเกี่ยวข้องกับข้อใด ตัวเลือกที่หนึ่ง ทักษะการทดลอง ตัวเลือกที่สอง ทักษะการใช้ตัวเลข ตัวเลือกที่สาม ทักษะการตั้งสมมุติฐาน การคิดคำตอบล่วงหน้าก่อนลงมือการทดลองนะคะ ก็เกี่ยวข้องกับทักษะการตั้งสมมุติฐาน ตัวเลือกที่สามนะคะ ข้อที่สิบเอ็ด ข้อใดไม่ใช่ลักษณะของสิ่งมีชีวิต ตัวเลือกที่หนึ่ง สร้างอาหารได้ ตัวเลือกที่สอง ไม่เจริญเติบโต ตัวเลือกที่สาม กินอาหาร ข้อที่ไม่เกี่ยวข้องกับลักษณะของสิ่งมีชีวิตนะคะ ข้อที่ไม่ถูกก็คือ ไม่เจริญเติบโตนะคะ ข้อที่สิบสองนะคะ ข้อใดไม่จัดเป็นสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ข้อที่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตทั้งหมดนะคะ นั่นก็คือตัวเลือกที่สามนะคะ ดิน ก้อนหินนะคะ ข้อที่สิบสามนะคะ ไก่เป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่ เพราะเหตุใดนะคะ ไก่เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ เพราะว่าไก่มีการขับถ่ายนะคะ คำตอบที่ถูกคือตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ ข้อที่สิบสี่ เป็ดจัดเป็นสิ่งมีชีวิตเพราะเหตุใดนะคะ เป็ดจัดเป็นสิ่งมีชีวิต เพราะเป็ดกินปลาเป็นอาหารคือตัวเลือกที่สองนะคะ เป็นลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิต คือมีความต้องการอาหารนะคะ ข้อสิบห้านะคะ ข้อใดจัดเป็นสิ่งมีชีวิตทั้งหมดนะคะ ในตัวเลือกทั้งสามข้อนี้สิ่งมีชีวิตทั้งหมดก็คือ ลูกสุนัข ตัวฉัน และต้นกุหลาบนะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตทั้งหมดนะคะ ข้อที่สิบหก ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่ง สิ่งมีชีวิตไม่มีการสืบพันธุ์ ตัวเลือกที่สอง สิ่งมีชีวิตมีการเจริญเติบโต ตัวเลือกที่สาม สิ่งมีชีวิตบางชนิดสร้างอาหารเองไม่ได้นะคะ ข้อที่กล่าวไม่ถูกต้องในข้อนี้ก็คือข้อที่หนึ่งนะคะ สิ่งมีชีวิตไม่มีการสืบพันธุ์นะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้ว สิ่งมีชีวิตมีการสืบพันธุ์นะคะ ข้อที่สิบเจ็ด ข้อใดกล่าวได้ถูกต้องนะคะ หนึ่ง แมวและสุนัขเป็นสิ่งมีชีวิต สอง แมวและสุนัขไม่ใช่สิ่งมีชีวิต สาม แมวเป็นสิ่งมีชีวิต ส่วนสุนัขไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะคะ ข้อที่กล่าวได้ถูกต้องของข้อนี้นะคะ ก็คือข้อที่หนึ่งนะคะ แมวและสุนัขเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ ข้อที่สิบแปดนะคะ จากภาพนะคะ หากเวลาผ่านไปสองสัปดาห์ สิ่งที่เห็นในภาพจะมีลักษณะเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ เปลี่ยนแปลงเพราะมีขนาดเล็กลง ตัวเลือกที่สอง เปลี่ยนแปลงเพราะมีขนาดใหญ่ขึ้น ตัวเลือกที่สาม ไม่เปลี่ยนแปลงเพราะมีขนาดเท่าเดิมนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ตัวเลือกที่สามนะคะ ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะมีขนาดเท่าเดิมนั่นเองนะคะ หลอดเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ดังนั้นจึงไม่มีการเจริญเติบโตนะคะ จึงมีขนาดเท่าเดิมนะคะ ข้อที่สิบเก้านะคะ ข้อใดแสดงให้เห็นว่าสิ่งมีชีวิตมีการสืบพันธุ์นะคะ ข้อที่แสดงให้เห็นว่าสิ่งมีชีวิตมีการสืบพันธุ์ออกลูกออกหลานได้นะคะ นั่นก็คือตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ แมวออกลูกมาสองตัวนะคะ คือคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ข้อที่ ยี่สิบ เพราะเหตุใดจึงจัดว่าพืชเป็นสิ่งมีชีวิต หนึ่ง พืชไม่เคลื่อนที่ สอง พืชมีการเจริญเติบโต สาม พืชสร้างอาหารเองไม่ได้ พืชเป็นสิ่งมีชีวิต เพราะว่าพืชมีการเจริญเติบโตนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือตัวเลือกที่สองนะคะ ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ จากภาพแสดงลักษณะใดของสิ่งมีชีวิตนะคะ ภาพที่นักเรียนเห็นนะคะก็คือภาพกระต่ายนะคะ กำลังกินอาหารอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้แสดงถึงลักษณะของสิ่งมีชีวิตก็คือมีการกินอาหารนะคะ ตัวเลือกที่สามเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ข้อที่ ยี่สิบสอง นะคะ ข้อใดกล่าวได้ถูกต้อง หนึ่ง รถยนต์วิ่งได้จึงจัดเป็นสิ่งมีชีวิต สอง โทรศัพท์มีเสียงจึงจัดเป็นสิ่งมีชีวิต สาม เครื่องบินบินเองไม่ได้จึงจัดเป็นสิ่งไม่มีชีวิต คำตอบที่ถูกต้องนะคะ ข้อที่กล่าวได้ถูกต้องก็คือ ตัวเลือกที่สามนะคะ เครื่องบินบินเองไม่ได้จึงจัดเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ข้อที่ ยี่สิบสาม จากภาพแสดงลักษณะใดของสิ่งมีชีวิต นักเรียนสังเกตภาพนะคะ เป็นลูกสุนัข และก็มาเป็นสุนัขตัวเต็มวัยนะคะ แสดงถึงลักษณะของสิ่งมีชีวิตก็คือ มีการเจริญเติบโตนะคะ ตัวเลือกที่สามคือคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ข้อที่ ยี่สิบสี่ ข้อใดกล่าวได้ถูกต้อง หนึ่ง ดอกไม้มีการเจริญเติบโตจึงจัดเป็นสิ่งมีชีวิต สอง คอมพิวเตอร์มีภาพจึงจัดเป็นสิ่งมีชีวิต สาม ก้อนเมฆเคลื่อนที่เองได้จึงจัดเป็นสิ่งมีชีวิต คำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือ ดอกไม้มีการเจริญเติบโตจึงจัดเป็นสิ่งมีชีวิต ตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ คือคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ข้อที่ ยี่สิบห้า สิ่งใดไม่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพืชนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่ง น้ำและแสงแดด ตัวเลือกที่สอง แสงแดดและอากาศ ตัวเลือกที่สาม ก้อนหิน ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพืชมีสี่ปัจจัยนะคะ ก็ประกอบไปด้วยน้ำ แสง อากาศ และธาตุอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพืชในข้อนี้ก็คือก้อนหินนะคะ เป็นคำตอบที่ถูกค่ะ ข้อที่ ยี่สิบหก นะคะ ปัจจัยใดมีผลต่อการงอกของเมล็ดพืชนะคะ หนึ่ง แสงแดด สอง แร่ธาตุ สาม น้ำ สิ่งที่มีผลต่อการงอกของเมล็ดก็คือน้ำนะคะ ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด การดูแลพืชควรปฏิบัติอย่างไร หนึ่ง รดน้ำเฉพาะขณะอากาศร้อนจัด สอง รดน้ำทุกๆวันตอนเช้าและตอนเย็น สาม รดน้ำเฉพาะตอนกลางคืน การดูแลพืชที่ถูกต้องนะคะ เราควรรดน้ำทุกวันนะคะ ในตอนเช้าและตอนเย็นนะคะ ข้อที่ ยี่สิบแปด ต้นพืชที่ไม่ได้รดน้ำนานๆ จะมีลักษณะอย่างไรนะคะ หนึ่ง เหี่ยวเฉา สอง รากเน่า สาม ใบซีดนะคะ พืชที่ไม่ได้รดน้ำเป็นเวลานานนะคะ จะทำให้พืชเหี่ยวเฉานะคะ ข้อที่ ยี่สิบเก้า ถ้าต้นพืชไม่ได้รับแสงแดดเป็นเวลานานๆ ต้นพืชจะเป็นอย่างไร หนึ่ง เหี่ยวเฉา สอง รากเน่า สาม ใบซีด พืชที่ไม่ได้รับแสงแดดเป็นเวลานานนะคะ จะทำให้ใบของพืชนั้นซีดนะคะ เหลืองซีดนะคะ ข้อที่สาม คือคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ข้อ สามสิบ นะคะ ข้อที่ สามสิบ เป็นข้อสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ เมื่อนำเมล็ดลำไยไปปลูกนะคะ สิ่งใดที่งอกออกมาจากเมล็ดเป็นอันดับแรกนะคะ หนึ่ง ใบ สอง ราก สาม ดอกนะคะ ข้อนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ สิ่งที่งอกออกมาจากเมล็ดเป็นอันดับแรกนั่นก็คือรากของพืชนั่นเองนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจอ่านหนังสือ ทบทวนบทเรียนเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมในการสอบปลายภาคด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนได้คะแนนเต็มทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ